สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายไว้ใช้ในการยิงโฆษณา ซึ่งกลุ่มเป้าหมายนี้นะครับ ก็จะเก็บข้อมูลทั้งหมดกับคนที่มายุ่งกับโพสต์หรือเพจของเรา เพื่อจะยิงโฆษณากลับเข้าไปหากลุ่มลูกค้าเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่กดไลค์คอมเมนต์คนที่แชร์ คนที่กดดูรูปภาพของเรา ดูคลิปวิดีโอของเรา ค้างโฆษณาของเรา หรือดูโพสต์ของเราเกิน แปด วิ เราจะเก็บข้อมูลของคนเหล่านี้เพื่อที่จะยิงโฆษณากลับไปหาเขาอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายอันนี้ เราเข้ามาที่เพจ Facebook ของเรานะครับ ไปที่ตัวจัดการโฆษณาด้านซ้ายมือ คลิกเลย ระบบจะนำมาสู่หลังบ้านของตัวจัดการโฆษณา ให้เราดูไปที่แถบซ้ายมือนะครับ ใต้รูปบ้านมันจะมีจุดๆ อันนี้เรียกว่าเครื่องมือธุรกิจ คลิกนะครับ จะเจอตรงกลางนี้เขียนว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นรูปคนสามคน คลิก ระบบจะนำมาสู่หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างที่เราจะเลือกการสร้างกลุ่มเป้าหมาย มีคำว่าสร้างกลุ่มเป้าหมาย คลิกไปที่กลุ่มเป้าหมายกำหนดเอง คลิกเลย เรามาดูแหล่งที่มาของกลุ่มเป้าหมายกัน ว่าเราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายให้มาจากที่ไหน อันนี้ผมจะสอนเก็บกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดที่มาจากเพจ Facebook ให้เราคลิกเลือกเพจ Facebook กดถัดไป เลือกเพจนะครับว่าใช้เพจไหนในการเก็บกลุ่มเป้าหมาย ผมเลือกใช้เพจนี้ เลือกเหตุการณ์เป็นทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของคุณ สามารถเก็บข้อมูลของทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของเราไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดดูรูปภาพดูวิดีโอค้างไว้ แปด วิ เราเก็บข้อมูลได้ถึง หนึ่ง ปีหรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน แต่โดยทั่วไปแล้วผมจะแนะนำแค่ สามสิบ วัน คือเราจะเก็บข้อมูลเฉพาะคนที่มาสนใจเพจหรือดูโฆษณาเราภายใน สามสิบ วันนี้เท่านั้น เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดเกิน สามสิบ วันไปแล้วเนี่ยจะเกิดไม่ใช่ลูกค้าเราแล้วเขาจะลืมเราแล้วครับ เพราะนั้นเราจะเอาเฉพาะคนที่อยู่ในระหว่าง สามสิบ วันที่มายุ่งกับเรา ก็เลือกเป็น สามสิบ วัน ระบบก็จะเก็บข้อมูลของทุกคนที่มายุ่งกับเพจนี้ทั้งหมดภายใน สามสิบ วัน ตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมาย ผมก็จะตั้งว่าทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจ สามสิบ วัน ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจ สามสิบ วัน หลังจากนั้นคลิกสร้างกลุ่มเป้าหมาย ระบบก็จะนำมาสู่หน้าต่างนี้นะครับ ก็คือเราสร้างกลุ่มเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิกเรียบร้อยเลย ก็จะขึ้นว่าทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจ สามสิบ วัน ตอนนี้ข้อมูลยังจะขึ้นว่าต่ำกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ ก็กำลังเพิ่มข้อมูลอยู่ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็จะขึ้นว่ามีคนจำนวนเท่าไหร่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนี้ที่มากดไลค์กดถูกใจคอมเมนต์กดแชร์กดดูรูปภาพของเรา แล้วลูกค้านี่แหละครับที่เราจะสามารถยิงโฆษณากลับไปหาเขาได้อีกครั้ง เพราะเราถือว่าบุคคลเหล่านี้มีความสนใจในสินค้าและบริการของเราสำหรับวิธีการที่จะเอามายิงโฆษณากลับไปหาบุคคลเหล่านี้จะยิงอย่างไรนั้นติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับทุกคน